ครับ สบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับหมอบ้านนอกพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาต้มหอยพี่น้อง หอยเดื่อพี่น้องเอ้ย หน้าตามันเป็นแบบใดสิพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง ต้มแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย กำลังฟด กำลังเดือดพี่น้อง ต้มสุกเฮาสิมาล้าง มาหมัก ไปปิ้ง มาก้อย โอ้ หลายขั้นตอนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หอยตัวนี้นะพี่น้อง บอกว่าแซ่บเลยพี่น้อง ซื้อเอาพี่น้องเอ้ย 20 หัว 15,000 พี่น้อง 15,000 กีบนั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พี่น้อง อันนี้หอยอันบ้านเฮาฮ้องว่าหอยเดื่อพี่น้อง แต่ว่า
มีบางท้องถิ่นก็เอิ้นว่าหอยทาก
หอยคาบ หอยทาก หอยหยัง เฮาบ่ฮู้ดอก ฮู้แต่ว่าเฮาเป็นอันนี้หอยเดื่อพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องนี่ แต่ว่าบ่ทันสุกคัก เฮาสิไปจิ้มออกซะก่อน
จิ้มแล้วก็ล้าง
จิ้มแล้วก็ล้างน้ำคักๆ ก็มาค้างไฟพี่น้อง
ปิ้งอีกอย่างอีกเทื่อหนึ่งจะ
อย่างเทื่อหนึ่งเฮาสิไปก้อยหอยอันนี้ แซ่บพี่น้อง หอย ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่น้องอัญชันเพิ่นจิ้มหอยพี่น้อง งัด มันเหิงโพด มันอยากออก เออ โอ้ พี่น้อง เฮาต้องมาล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่ง
แล้วก็หมัก แล้วก็ไปอันย่างมัน
หมักแล้วก็ไปย่างแล้วก็มาก้อยพี่น้อง
แซ่บเนาะ
โอ้ ปวดแล้วพี่น้อง แต่จริงนั่น ถ้ามันหลายนะพี่น้อง เฮาเอาไปอันงัดออกมาจิ้มกับน้ำแจ่วเลยก็ได้พี่น้อง น้ำจิ้มเลยก็ได้พี่น้องเอ้ย
แล้วแต่ผู้มักเฮ็ดกิน
มักแบบใด แต่ว่าอันนี้สิลองก้อยเบิ่งพี่น้อง
แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็ปิ้งจ้ำแจ่วก็ได้ แซ่บพี่น้อง หอยอันนี้ ยามแลง
ไผเอามาให้อันนี้ มาขายนี่
ตลาดน้อยมาเมื่อเช้านี่
ล้างแล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ โอ้ย เป็นตากินขนาดพี่น้อง
นี่มันเฮาสิอันหมักแล้วก็ไปปิ้ง
เฮาหมักเกลือ หมักแป้งนัวหยังเรียบร้อย แล้วก็เอาไปปิ้งอีกพี่น้อง ปิ้งสุก เฮาก็เอามาก้อยพี่น้อง กินหมดทุกอย่างในนี่นะพี่น้อง ขี้คุ้ยหยังกินเรียบร้อยบ่ได้ ขี้มันกับพี่น้อง เอาขออนุญาตนำเด้อพี่น้อง บ่สุภาพหน่อยหนึ่ง ขี้มันก็แซ่บ เพราะว่ามันมันยามนี่พี่น้อง ให้แม่น้องอัญชันห้อย
พอเสียนได้มันธรรมดาเด้อนี่ เขาขุดอยู่ในโพน
อึดพี่น้องเอ้ย ต้องไปหาขุดหาไงเอาแถวโพนปวกพี่น้อง
ผู้ไปหาก็บ่ได้ธรรมดา เพิ่นก็สิได้มาขายนี่
ไปค้างไฟให้มันแหม ให้มันสุกคักๆ พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันบ่ทันได้สุกคักปานใดพี่น้อง
ต้ม
ต้มให้มันนั่นแล้วก็เฮาค้างไฟให้มันสุกอีก จั่งมาก้อยอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
ก็สิได้กินบ่ธรรมดาบ่
ถ้าเบิ่งก้อยกันอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องนะ
รอถ้าเบิ่งปิ้งมัน
ถ้าไปเบิ่งปิ้ง แล้วก็ถ้าบัดก้อยพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
หลายขั้นตอนนะ ก็สิได้
หลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย โอเคนะพี่น้อง ถ้าไปเบิ่งจังได๋เพิ่นก้อยให้เบิ่งมันสุกนี่ ไปปิ้งค้างสุกนี่ เพิ่นก็สิก้อยให้เฮาเบิ่งว่ามันมีอิหยังในใส่นำกันพี่น้องเอ้ย โอเคนะพี่น้อง
สุกแล้วพี่น้อง นี่สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว บาดนี้เบิ่งบาดเฮาสิก้อยเด้อพี่น้อง เฮาสิหั่นเป็นตอนก่อนจะสิก้อยพี่น้อง กินคำมายัง คำๆ มืดๆ เลยลูก
หั่น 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 แล้วก็
มาก้อย
ก้อยพี่น้อง
กินคำก่อนสิกินอยู่ลูก
เด็กน้อยกินบ่ได้หอยอันนี้
กินคำเพิ่นว่ากินบ่เป็นเพิ่นว่า
กินแล้วเจ็บท้องนะหอยอันนี้
เด็กน้อยเพิ่นบ่เคยกินดอก
เขาบ่ให้กินเด็กน้อย
ส่วนแล้วเขาบ่มักกินดอกเด็กน้อยนะ
โอเคพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นนั้น
ก้อยเด้อพี่น้อง
ก้อยอีกพี่น้อง อ๋อ สมลายบ่แซ่บ นี่ผักหอมเฮาซอยแล้วแหละพี่น้อง เกลือ แป้งนัว
ที่ขาดบ่ได้ที่สุดก็คืออายิโนโมโตะ ใส่หลาย
ใส่หลาย ตอนนั้นก็ใส่แล้ว บัดนี้ใส่หลายอีก
โอ้ ไอ้ซ้ำนี่ละ เอาไว้
บัดมาซอยแล้วก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย
เขาไปปิ้งไปย่างเด้ เขาขั่ว
หอยก้อย ก้อยหอยพี่น้อง
พริกผงขั่ว
เทื่อหน้าเขามาซื้อเอาอีกแล้วสิมาเฮ็ดกินกับน้ำจิ้มพี่น้อง แซ่บๆ แข่งกับบ่าวเฒ่าพี่น้องเอ้ย
น้ำปลา
น้ำปลาทิพรส ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ก้อยหอยอีหยังก่อน หอย
อันนี้ก็ฮ้องว่าหอยพี่น้อง ก้อยหอย
หอย
หอยทากบ่
บ้านเฮาเอิ้นหอย
เดือ
หอยเดื่อ แต่บาง
ใส่หอมลงไปพี่น้องเอ้ย
เยอะๆ หอม
ใส่หอม โอ้ หอมแล้วพี่น้อง ใส่หอมแล้วก็หอมเลยพี่น้องเอ้ย
หอมมาซอยใส่เบิดเนาะ หน้าตา ก้อยหอยเดื่อพี่น้อง เฮ็ดกินเด้อ ไผบ่เคยเฮ็ดกินก็ได้
หอยก้อย ก้อยหอย อันนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ
กินโลดทำไมกัน
เอากินเลย มีไข่ดาวแล้วก็มีอัน โอเค ใส่เบิ่งกล้องโน้ตแต่ละคนน่ะ หน้าตาแต่ละคนเป็นจั่งใด
อาบน้ำแล้วบ่
กินข้าม กินข้ามอวยหน้ามา ดาด้าก็บ่ปิดหน้า พร้อมกันปิดหน้า โอเค อ่ะพี่น้อง เอาเบิ่งเด็กๆ กินข้าวพี่น้อง โอ้ ไข่ดาวพี่น้อง
เองบ่ได้ถ่าย
อุ้ย
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นได้พี่น้อง อันนี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้เบิ่ง อันนี้น้องดาด้าเนี่ยก็มาแต่ผู้เฮือนห่างกันก็ประมาณกิโลพุ้นแหละ เคยมากินข้าวนำกันพี่น้อง อันนี้ผู้น้อยๆ เสื้อขาวนี่ฮะก็เกิดพี่น้องเอ้ย น้อยกว่าหมู่ อันนี้เสื้อเหลืองนี่ 50 โล เสื้อขาวนี่ 40 ต่อมาชุดนอนนี่ก็ 35 ว้าย มาทางนี้เด้ ประมาณ 60 พุงอันนี้เพิ่นนักพุงอันนี้พี่น้อง
อันนี้ 30
กินกิน
กินกิน แซ่บบ่
แซ่บ
เฮ็ดเองแซ่บเองบ่
ใส่ละ หล่า
สบายดีปะลุงเร็ว มาดีลูกหล่า มาดีงามลูกหล่า มาดีงามลูกหล่า งาม
น้องนภัสสรแน่นอนละ น้องทูน่า
แซ่บนะคะสอน
มาเบิ่งเด็กๆกินข้าวบัดนี้พี่น้อง
กินคำใหญ่ๆเด้อ
ก้อยหอยพี่น้อง ไปเฮ็ดก้อยหอย ต้มหอย ก้อยหอย แล้วมาหาบ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งกัน เบิ่งเด็กๆกินก่อนพี่น้องเอ้ย ญาติรอคิวกันพี่น้อง
เป็นมือกล้องเด็ก
เป็นมือกล้องให้เด็กๆก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่กินข้าวแบบนี้นะ
แซ่บ
ดาดาไผสิขึ้นมาเอา
ทำมาส่ง มาส่งจริงเลย
เมือส่งละ บัดมาได้ไผสิมาส่ง
ไข่ก็ซื้อมาคนละหน่วยได้นะ
ไข่นี่สี่หน่วย แต่ว่าสี่คนคนละหน่วยพี่น้อง ซื้อของไผ
เพื่อน
ซื้อของไผของมันได้พี่น้องเอ้ย ซื้อมากินนำกัน
2 นางร้อยสอง เฮาหนึ่ง นางร้อยกันหนึ่ง
น้อยๆนี่อยากหยังอันน้อยๆนี่เบิ่งดู ป้อนมันดูหา ป้อนมันดูหา
มันเขาให้น้องนะลูก
เออ แล้วเขามา
เขาให้น้องนะลูก
ป้อนน้องๆดู
หลาจับบ่ลูกบ่ จับก่อนเด้อ เอา เออ หลายกินน้ำเอื้อยบ่ลูก ไม่เอื้อยก่อน
อ่ะ กินกินกิน
พอแล้วนี่ลายๆเลยลูก
แคนขนำอยู่ตู้ ไปเอาอยู่ตู้จอกมาพร้อมเด้อ
มาแล้ว
เดี๋ยวเดินได้บ่น้องหวาน
ไข่ดาวพี่น้อง ไผเป็นคนเฮ็ดไข่ดาวนี่นะ
มันบ่แม่นไข่ดาวปลาลูก ไข่เละ
ไข่เละ ไผเฮ็ด เฮ็ดนำกันนี่
นำกัน เอ้ย เอ้ย น้องหวานให้น้องกินได้ลูก
เข้าไปได้เฮ็ดหนัง
เอาน้ำให้น้องกินน้องหวาน
นี่ข้าวนางเบิ่ง เฮ็ดนำกันสามคนแม่นบ่ นางลอยมักกินแต่ไข่แดงไว้นางลอยนะ
เอากัน
กินกับก้อยหอยพี่น้องเอ้ย ก้อยหอยเดือยพี่น้อง บางนึงนี่ใส่บ่วงมาเลยพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นมือกล้องของเขาพี่น้อง หอยกาบซี่คมๆพี่น้อง ซอยตอนหน่อยเปิดหน่อย มาพี่น้อง กินนำกัน นั่งสั่นหัวเข่านะพี่น้อง เพราะว่าปวดขาพี่น้อง นี่ผักนางเลิศพี่น้อง หลายแนวนะพี่น้อง กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ใส่บ่วงพี่น้องอ่ะ ขมๆ อำลำเลยพี่น้อง ไผบ่ทันกินข้าวแลงก็มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย หมอน่ะกินข้าวมื้อเดียวพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายมื้อพี่น้อง เวลากินข้าวกินมื้อเดียวเลย แล้วก็กินแบบสบายๆ พร้อมพี่น้อง ขมๆ อำลำพี่น้อง โอ้ ขมนะพี่น้อง ขมนำหัวมันนะ หัวมันแหลมมันนะ มันขมพี่น้อง หอยเดือนี่หายากพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเนาะ แต่ว่าอันนี้ได้ซื้อเขาพี่น้อง เขาไปหาขุดเอาแถวอันฮูปวก แถวหัวโพนพี่น้องเอ้ย ซื้อนำเขา แม่น้องอันซันซื้อมาให้พี่น้อง 20 หัวนี่ประมาณเท่าไหร่ก็ 15,000 15,000 เงินกีบพี่น้อง เงินบาทก็ประมาณ 50 บาทพี่น้อง 40 กว่าพี่น้อง หมออิ่มเลยพี่น้อง กินข้าวบ่หลายมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่ากินมาหลายยกแล้วพี่น้อง ตัวที่เหลือนี่ สิไว้กินมื้อเช้าอีกพี่น้อง จะเข้าตู้ไว้บัดนี้พี่น้อง เอาเข้าตู้ไว้พี่น้อง โอเคนะพี่น้อง ผมหมดซ้ำ ไปกินมื้อเช้าอีก โอเคนะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง โอ้ เสียงลูกสาวอัดประตูพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง